เกมตกปลาที่ดังที่สุดในช่วงนี้ก็คือเกม Fish นะทุกคนนะ แต่ในวันนี้เราจะมาเล่นเกมตกปลาอีกเกมหนึ่ง ซึ่งเป็นเกมตกปลาที่สายเติมจะต้องชอบ
โอ้
ว้าวดูจากด้านขวาได้เลยพวกไหนบ้างมีให้เราเติมเงินเติมอะไรได้อย่างสบายใจเลยเว้ย
แบบนี้เราจะกบที่เราต้องการตกปลาแบบเศรษฐีไง
เออเหมาะสมกับเราจริงๆ
เกม Fish นี่คือแบบมันเหมาะกับคนขยันเล่นนะทุกคนครับ แต่เราไม่ชอบเราชอบแบบขยันเติมมากกว่า
เออนี่ไงจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
แต่ว่าก่อนจะไปเล่นทุกคนครับ อย่าลืมนะสั่งซื้อเสื้อจุดพักใจไม่ใช่จุดพักร้อนใช่ด้วยนะครับ
ซื้อกันเยอะๆเลยนะมีให้เลือกตั้งหลายสีเลย
แล้วก็อย่าลืมทุกคนครับ ปีกของฉลามด้านหลังนี้เลย พวกนายหันมาดูเร็ว
เจอเบอ
อัดจือ
มีทั้งหมดห้าสีนะทุกคนครับนี่อันนี้คือสามสีที่เราใส่ก็ประมาณนี้โคตรสุดเท่
อยากได้หรือยังอะทุกคน
เออไปตามกันได้นะทุกคนนะในกลุ่มกบเลี่ยนหลามเลย
บรรยากาศคล้ายๆเกม Fish เลยนะเว้ยแต่เป็นสายเติมมาประมาณนั้นแหละ
โอ้เฮ้ยแล้วการตกปลาเหมือนกันเปล่าอ่ะเจ้ากบอ่ะ
อ่ะลองตกดูทุกคนนี่กดค้างได้นะแบบนี้ ยิ่งเราสูงก็จะได้ยิ่งลักเยอะนะเว้ย
เฮ้ย
อ๋อ
ทำไมปุ่มกดไปแบบนี้
เฮ้ยโอ้โหขึ้นเต็มเลยอ่ะมัวตาเลยเนี่ย
เออ
ประมาณนี้แหละทุกคนกดแบบเช็คเหมือน Fish เลยนะครับผมแต่นี่เหมือนเป็นยิงเป้านะอารมณ์ประมาณนั้นนะ
เฮ้ยไอ้ตกปลาด้วยการคลิกย้ำเลยอ่ะ
เฮ้ยฉันได้ปลาแล้ว
อ๋อ อ๋อวิธีการสู้ทุกคนคือกดไปเรื่อยๆแบบนี้อ๋อให้มันหลอดเต็มแล้วเราจะได้มาทุกคนครับ
เฮ้ยปักเป้าหมดเลยสามคน
เฮ้ย
ใน index ทุกคนครับก็จะมีบอกนะว่าเราได้ปลาตัวอะไรบ้างนะคนครับในเกาะที่เราอยู่ตอนนี้ทุกคนครับก็ปลาจะไม่ได้เยอะมากนะที่หายากสุดก็จะเป็นหนึ่งในห้าร้อยสิบสองนะเว้ยพวกนาย
โอ
โอ้โห้
มีชื่อว่า Blobfish นะทุกคนอันนี้เรายังไม่ได้เดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้ใครจะได้บ้างทุกคนส่วนปลาพวกนี้เป็นเกาะอื่นเอ้ยนี่เหมือนเนสซีเลยอ่ะเห็นไหมหนึ่งในสองแสนห้าในเกาะสโนวี่เนี่ย
ตอนนี้ฉันเลื่อนลงมาดูข้างล่างอะเจ้ากบตัวสุดท้ายหนึ่งในล้านสองโอ้โห
ไม่ใช่ล้านสองสิบสองล้าน
เออมันคือสิบสองล้านห้าแสนเลยนะ
เฮ้ยนี่มันตัวสัตว์โบราณที่ไหนเนี่ยไดโนเสาร์หรือเปล่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวนะวันนี้เราจะมาตกไปเรื่อยๆทุกคนครับจะไปตะลุยทุกเกาะเลยละกันแล้วมาดูซิว่าจะได้ปลาหายากไหมทุกคนครับแต่ว่าก่อนอื่นของเติมมีอะไรให้เติมบ้างนะ
ซื้อก่อนเลยเจ้ากอบอ่ะ
อันแรกคือเรากดไลค์แล้วเข้ากลุ่มเพื่อได้อันนี้ทุกคนห้าร้อยโหเศษเงินโอ้ยแล้วก็มีนี่ว่ะสามารถสุ่มเบ็ดได้ว่ะทุกคน
เฮ้ยสูบเบ็ดรอบหนึ่งสองร้อยสี่สิบเก้า
เฮ้ย
Robux เลยอ่ะ
เราสุ่มสามรอบไปเลยไหมเพื่อได้เบ็ดดีไหม
เฮ้ยก็ดีนะเจ้ากอบอ่ะ
เสียน้อยเสียมากเสียมากเสียมากนะทุกคน กดเลยละกันนะสามอันทุกคนครับมาดูซิว่าจะได้อะไรมาถึงเราเติมเลยมัน trade ได้เพื่อนได้ไหมอยาก trade อ่ะ อ่าไหนดูซิเบ็ดสามอันจะได้อะไรมาบ้าง
เป็นไงบ้างอ่ะ
เฮ้ยมีได้หนึ่งในห้าด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่งในห้ามันธรรมดาเจ้ากอบอ่ะ
มันมันก็กากสุดนะเจ้ากบหนึ่งในห้าเนี่ย
อ้าว อ๋อเหรอโอเคสับสนนิดหนึ่งนะเขาดู
เออ
status ซิทุกคนครับอันที่ดีที่สุดน่าจะเป็นอันนี้นะเป็น mythical นะทุกคนใช่ไหมนี่ดีสุดนะทุกคนหัวกะโหลกอันนี้เนี่ยพวกนายดูดิแล้วก็มีพวกเติมเงินเติมไรเติมคูณสองและไม่เติม
เฮ้ ย
super yacht ด้วยเรือยอชต์นะทุกคน
ว้าวจะได้หนึ่งในยี่สิบมา
อ่ะ ว้าว
ว้าว
หาปลากันต่อเลยพวกนายโว้
อันจืด
เฮ้ยนายได้อะไรอ่ะเจ้ากบอ่ะ
หนึ่งในสองร้อยกว่าว่ะ
ว้าว
แต่เมื่อกี้ฉันสังเกตนะเอ้ยฉันกดคลิกที่หนึ่งคือมันได้ปลามาเลยไม่ต้องกดสู้นานอ่ะเฮ้ย
โอ้ยอย่างดีเลยนี่นะทั้งนั้นน่ะเบ็ดอ่ะ
อุ้ยเนี่ยแหละเกมตกปลาสายเติมที่พวกเราชอบ
เฮ้ย
อะไร
ฉันได้อะไรมาว้าว
เฮ้ยอะไร
อะไรอ่ะเฮ้ย
ฉันได้หนึ่งในห้าร้อยสิบสองแล้ว
อุ้ยไหนขอดูก่อน
โอ้โห
ว้าว
ห้าร้อยสิบสอง blobfish โอ้โหไหนดูก่อน
เทเด
<laughs>
ไม่ปลาจมูกอะ
ปลาหน้าคนชัดๆเลย
มีแอนิเมชันอลังการด้วยนะพวกนาย
จริงเออ
เออโคตร epic เลย
โอ้ยอยากเห็นน่ะ
อย่าลืมนะพวกนายนะด้านหลังไม่ให้เราขายด้วยนะเว้ยอย่าลืมไปขายกัน
โอเค
ไม่ไหวแล้ว up skill เลย Fishing Speed เออ
อ่าอัพด้วยประมาณนี้มีสอง point ทุกคนเอาเป็นดวงด้วยหนึ่งอัน
ว้ายจะได้เหมือนเอเลี่ยนเลย
จริงอ่ะ
ว้าวเอ้ยเดี๋ยวฉันก็ได้ต่อเลยว่ะได้เหมือนกัน
ว้า
โอ้โหพุ่งมาเลย
ว
โอ้ยใครหนักสุดละเนี่ยเอ้ยของเจ้ากบหนักสุดอ่ะ
<laughs> กดคุยเลยขอขายนะครับคุณโจรสลัดกดขายออเลยสิ
ขายหมดเลยอ่ะ
หกร้อยสิบเก้าเลยฉันได้มาเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ยฉันได้สามร้อยสี่สิบเก้าเอง
โอ้ยฉันได้สามร้อยแปดแปดอ่ะ
ตัวนี้มีเบ็ดเดี๋ยวลองดูราคาเบ็ดดูซิเบ็ดใช้เงินในเกมก็มีประมาณนี้ห้าร้อย หนึ่งพันโอ้
โอ้ฉันซื้ออะไรไม่ได้เลยอ่ะตอนเนี้ย
ซื้อได้ในเรื่องถ้าเลื่อนมาหลังสุดเนี่ยไม่ให้เติม Robux ซื้อได้เลย
<laughs> ฉันซื้อไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ
ในเมื่อเราได้ปลาหายากในเกาะนี้แล้วเราลองไปหาปลาหายากในเกาะอื่นบ้างไหม
เฮ้ยดีเลย
สิ่งต่อมาที่เราต้องทำคือการซื้อเรือเพื่อไปเกาะอื่นนะทุกคนกดเลยสิได้เวลาเติมอีกปะเนี่ยมีซื้อแพซื้อเรือแพมันนั่งได้กี่คนสองร้อยอ่ะไปได้ไหมพวกนายไปด้วยได้ไหม
ไปได้อยู่
โอเคงั้นเรือไม่ต้องซื้อแล้วทุกคนคะมันเปลืองเงินเกินไปเอาเนี่ยแหละ
เออตกปลาเลย
เออใช้จะกบไป
เดี๋ยวเราทำการไปเกาะด้านหน้ากันทุกคนครับ Volcano นะครับทุกคนไอซ์แลนด์ตรงนั้น
โอ้ยทำไมมันตกยากกันเลยอ่ะเบ็ดโหลดอ่ะ
โอ้แสดงว่านายจะปลาหายากหรือเปล่า
โอ้ยฉันว่าปลาตัวใหญ่แน่เลยอ่ะเมื่อกี้ดึงไม่ไหวอ่ะ
อะไรเนี่ยเอเลี่ยนทำไมนายกระจอกขนาดนี้อ่ะแค่นี้ก็เบ็ดหลุดแล้วโอ้โธ
โอ้โธ่ใครจะอ้วนเหมือนนายอ่ะดึงไหวอ่ะ
สัตว์หายากสุดมันจะหนึ่งในเท่าไหร่ทุกคนครับหนึ่งในสองหมื่นสองว่ะ
โอ้โห
ไม่น่าจะมีโซนเหมือน fish นะคือตกตรงไหนก็ได้แหละมั้งเอ๊กดมาเฮ้ย
เอ้
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ย ทีเดียวดึงกามหักเลยวะเนี่ย
อุ้ยดูดิเป็นเหมือนไดโนเสาร์โมซาโซลัสเลยคล้ายๆเลยอ่ะดูดิ
ว้าดึงไม่ไหวอ่ะฉลามอ่ะ
เอ้ยไม่ไหวเหมือนกันเอเลี่ยนบางทีเกาะนี้จะแก่งเกินไปสำหรับพวกเราวะเนี่ย
เออเบ็ดพวกฉันไม่ไหวอ่ะตะกรอบอ่ะ
อ้าวจริงอ๋อ
ขโมยเรือกลับได้ไหม
เออฉันอยากกลับไปเกาะเดิม
แสดงว่าพวกนายต้องหาเงินซื้อเบรกก่อนนะสิใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนั่นนายลองกด reset ตัวนี้มันไปเกิดจุดเดิมไหม
ฉันกำลังจะว่ายน้ำไปเลย
ลองกด reset โดเผื่อไปเกิดจุดเดิมโอ้โหอย่างนี้แสดงว่าฉันต้องยืนคนเดียวอะสิเกาะนี้
โอ้นายแข็งแกร่งเกินไปแล้วอ่ะตอนเนี้ย
นายต้องบอกว่านายรวยเกินไปแล้วตอนนี้
โอ้ยต้องรีบตกปลานะเอเลี่ยนจะได้ซื้อเบ็ดแล้วก็ตามเจ้ากบไปอ่ะ
เออฉันจะเก็บสักพันหนึ่งเนี่ย
หรือไม่นะพวกนายไม่อยากลำบากนะเติมเบ็ดคนละอันก็ได้นะคนละสองร้อยสี่สิบกว่าน่ะ
ตังค์ไม่มี
เออไม่มี Robux อ่ะ
โอ้ระดับชั้นเดี๋ยวฉันโอน ให้
เฮ้
เฮ้ย
เอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะ
ย
ไม่ใช่ขอเลยทางงาน
ขอแบบเลยเจ้ากบขอแบบเร็วๆ
ตอนนี้คือฉันได้โอนเงินให้พวกนายแล้วนะนายก็สามารถกดสุ่มได้แล้วนะเว้ย
เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูเลยนะหนึ่งครั้งในหนึ่งในเก้าเก้าอ่ะ
เอ้ยมาเลย
เอารับเป็นกำลังใจฉันด้วยนะพวกนาย
เออเร็วๆเถอะนะ
ซื้อเลยไป
เท่าไหร่
ไอ้เฮ้ยนานเหลือเกิน
หนึ่งในห้า
<laughs> หนึ่งในห้า
เอเลี่ยนนายโชว์เลยสิว่าดวงนายดีกว่าฉลาม
โอ
ซื้อไป้เลย
กระจอกแน่เลยอ่ะ
ไอ้หนึ่งในห้า
โอ้โห นี่แหละนะการเติมแค่หนึ่งครั้งเอาลองตกดูสิพวกนายลองกดดูว่ากดครั้งเดียวมันจะได้ปลาอะไรไหมเหมือนฉันไหม
อ่าโอเคโอเคกำลังร้องอยู่
เอาลองดูลองดู
เฮ้ยทีเดียวจริงด้วยอ่ะ
เออนั่นแหละนั่นคือความเทพไงเนี่ยทุกคนครับเหมือนผมจะเห็นด้านซ้ายทุกคนจะมี auto fishing ด้วยนะคะมาดูซิว่ามันฟรีไหมเนี่ยว่าเราสามารถ auto ได้อย่างฟรีๆเลยแหละ
เฮ้ยไม่ต้องเสียตังค์ด้วยอ่ะ
โอ้ยกดในนี้ให้เราด้วยกดเช็คให้เราด้วย
ว้าว
โอ้ย
อย่างนี้ก็แค่รอทุกคนครับหาปลาหายากที่สุดในเกาะนี้ทุกคนครับ challenge ในวันนี้
ขอให้หาเจอนะตั้งหมื่นกว่าเลยอ่ะ
ใช
สองหมื่น่เหล่าคนกากมาแล้วทุกคนนะฉลามมาโอ้ยตอนนี้ทุกคนครับขาดปลาแค่สามตัวในเกาะนี้เท่านั้นที่ผมจะต้องหานะทุกคนอัปเกรด skill ด้วยทุกคนอัปเกรด luck โชคดีไปจะได้แบบแบบหาปลาหาดี
จะมีแอนิเมชันโอ้
ไว้ไว้
ย
อย่าบอกนะว่าไอ้เจ้านั่นมาแล้วอ่ะ
ฉันได้วานนะเนี่ย
โอ้ยยังไม่ใช่อันที่หายากสุดอันนี้คือหารองสุดท้าย
โอ้
โอ้โห
หกจุดห้าเลยเหรอ
ผมว่าเกมนี้ดีกว่าเกม Fish เนี่ยทุกคนสบายมากนะครับผมไม่ต้องกดดูอะไรด้วยอ่ะดูดิ
เออแค่ตกเฉยๆเองอ่ะ
เออเกม Fish นี่อ่อนไปเลยอ่ะ <laughs> เราจะต้องเติมดวงเยอะๆทุกคนครับจะได้มีดวงมากขึ้นผมเติมมาเลยราคามันก็ไม่แพงมากนะทุกคนเฮ้ยมี cutscene มาตัวอะไรวานหรือว่าตัวหายากสุด
ว้าย
เฮ้ยเหมือนจะเป็นวาฬป่ะโอ้เป็นวาฬว่ะขอขายหน่อยขายทั้งหมดเลยไม่ต้องเก็บไว้ได้มาสองหมื่นว้าว
พอตกแบบ auto แล้วเก็บเงินง่ายเหลือเกินนะเนี่ย
ใช่
ใช่
โอ้นี่ไงสามารถซื้อนี่ได้ทุกคนครับเป็นกาแล็กซี่ทุกคนผมซื้อมาเลยดีกว่ามาแล้วก็เหมือนจะเห็นมีน้ำยาด้วยนะขอลองดูน้ำยาสิ
โอ้ย แค่พันเดียวไงเจ้ากบเป็นแบบ luck potion หนึ่งอ่ะ
อ๋อหนึ่งสองสามตามขั้นมี Robux ไหม potion Robux ไม่น่ามีทุกคนอะไรเดี๋ยวผมซื้อพันหนึ่งพอใช้ยา potion นี้ทุกคนแล้วก็ใช้นี่นะครับอันนี้อ่าประมาณนี้แหละมาเริ่มตกต่อได้เปลี่ยนที่ด้วยที่ตรงนี้จะไม่ดีหาที่ยืนดีๆก่อนอ่ะตรงหินนั่นแหละมาแล้วก็ทำการตกโชคดีเดี๋ยวเราจะลองตกสะพานก่อนทุกคนครับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆทุกคนเดี๋ยวเราจะย้ายเกาะไปตกที่อื่นแล้วกันเนาะ
ว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ได้มาแล้ว
อย่าบอกนะว่า
เฮ้
เอ้
ย
ย
โอ้แล้วประเด็นคือ cutscene มันเหมือนปลาวาฬเลยฉันก็นึกว่าตัวปกติ
โอ้ยไหนเอาหน้ามาดูดิเฮ้ย
นี่ อ๋อมันเหมือน The Bloop นี่ The Bloop ใช่ปะ
The Bloop โอ้
นี่มัน The Bloop เลยอ่ะ
โอ้ยปากนี่คือกว้างมากแล้วก็มีฟันหลายซี่ฉลามดูกินนะได้ทั้งตัวเลยนะเนี่ย
The Bloop หรือจะสู้เจ้านี้
<laughs> ตัวอย่างเล็กอ่ะ
เฮ้ยตกน้ำอืม
ยังจะมาสู้อีกตัวอย่างกับจิ้งจกไม่ไหวแล้วว่าเราขี้เกียจขี่แพแล้วมันเสียเวลาทุกคนครับเดี๋ยวมาซื้อเรือดีกว่ามาสปีดโบ๊ทเลยไหมสปีดโบ๊ท
เอออะไรก็ได้เจ้ากบขอไวๆอ่ะ
ไอ้ super yacht คือไม่น่าจะซื้อนะทุกคนเพราะว่ามันมันไม่แรงนะครับแถมแพงด้วยสปีดโบ๊ทแรงกว่านะครับสิบทับสิบเลยอะ
เป็นของเติมหรอหรือว่าของแพง
เติมของเติมเราต้องไป snow ก่อนทุกคนครับก่อนรองจากตรงนี้หายากสุดใน snowy ก็คือเป็นเหมือนเนสซีนะทุกคนเนี่ย
โอ้ยยังตึงยังตึง
เอ้ยหนึ่งในเก้าร้อยมานะพอเราตกมาสักพักทุกคนครับตอนนี้คือขาดแค่สามตัวร่างเท่านั้นทุกคนก็จะเป็นออก้านี่คือวาฬเพชฌฆาตใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็จะมีเป็นบล็อบนะทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายก็เนสซีสามอันนี้เท่านั้นนะทุกคนครับมาดูซิว่าใครจะได้อันไหนก่อนเฮ้ย
ไอ้ฉันตกได้ปลาตัวหนึ่งแต่ว่ามันดึงไม่ขึ้นมันดึงไม่ไหว
เฮ้ย
โอ้ยมันหนักขนาดนั้นเลยอ่ะ
แสดงว่าจะเป็นปลาหายากมันนะดึงไม่ไหวนะ
โอ้โห เสียดายจังเลยสติงไม่พอ
โอ้ยอัพด่วนเลยอัพด่วนเลยอัพเต็งด่วนเลยโอเคลองใส่เหยื่อสี่หมื่นดูคอนโหดเลยนี่เมื่อเหยื่อมันแพง โอ้ได้ปลาหนึ่งในสามพัน
โอ้สุดโหดว้าว
ของเติมมีเติมได้ปลาโหดๆเลยไหม
<laughs> ไม่ใช่ว่าเติมเหยื่อแต่เติมปลาเลยใช่ไหมเจ้ากบซื้อเอาตลาดเลย
เออซื้อหาซื้อปลาในตลาดเลยไม่ต้องตกเองอะ
เออ
ไอ้ cutscene มา
ไปตัวอะไรเฮ้ยว่าไม่ใช่ข้านี่
ไอตัวไหนอ่ะ
จะได้ออก้ามา
โอ้
เฮ้ย เอาว่ะแสดงว่าตัวที่นายดึงไม่ได้นี่อาจจะเป็นตัวไอ้รองสุดท้ายนั่นก็คือบล็อบอะใช่ไหม
เฮ้ยหรือก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นเนสซีเลยก็ได้
โอ้ย
เออก็จริงนะ
เฮ้ย cutscene มาโอ้
เอ้
โอ้ตัวอะไร
ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้ย หวานเหมือนกันป่ะออก้าป่ะ
เฮ้ยออกาจริงด้วยอ่ะ
โอ้พวกนายได้ออก้าทั้งคู่แล้วฉันยังไม่ได้เลย
เจ้ากบนายไม่ได้ออก้าแต่นายได้ออซอ
โอ้ออซอคือ
ออซอที่เอเลี่ยนชอบพูดไง
เฮ้ย เอาว่ามาเหมือนกันว่า โอ้โหแล้วได้เหมือนกันด้วย
โอ้ย
โอ้โหออก้าเหมือนกัน
โอ้โห
แสดงว่าเป็นช่วงออก้าชุกชุมตอนนี้ก็เลยอีกสองตัวทุกคนครับเราไปเกาะใหม่ก่อนไหมไปตกอันอื่นก่อนไหมเออเนาะ
เออเดี๋ยวค่อยเวียนมาดีกว่า
เออเดี๋ยวค่อยเวียนมาดีกว่าทุกคนครับไม่งั้นมันจะใช้เวลานานเกินไปสำหรับการตกปลาในวันนี้เราอาจจะไม่ได้เล่นแค่ part เดียวไงทุกคนงั้นเราเอาเกาะนี้เป็นเกาะสุดท้ายของเราแล้วกันนะได้อันไหนเท่านั้นเอาเท่านั้นนะเว้ยเข้าใจไหม
โอเค
โอเค
อ่ะลองเริ่มตกเลยทุกคนมาดูซิว่าจะได้ปลาหายากเร็วไหม อ่าได้ตัวหนึ่งในสี่พันมาเดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนที่เราเจอกันแล้วกันตอนไหนเจอกันก็ตอนนั้นแหละเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยฉันเจอปลาหายากเฮ้ยโอ้โหแล้วฉันดึงไม่ได้เฮ้ย
โอ้ยหนักเกินไปอ่ะโอ้
โอ้โนนั่นปลาหายากแน่นอน
นายดึงไม่ไหวฉันกับเอเลี่ยนก็ไม่มีทางไหวเลยอะดิ
เออพวกฉันก็หมดสิทธิ์แล้วดิอย่างเงี้ย
ไอ้จะได้ดึงยากแต่ว่าดึงขึ้นอยู่ cutscene ได้เลย
เฮ้ย
ตัวอะไร
เฮ้ย
ไอ้ไอ้สี่สี่ฟิตแล้วไอ้กำลังจะขึ้นผิวน้ำอ่ะ
ดึงมาเลย
ขึ้นมาสิ
ขึ้นมาเลย
ตัวอะไรโอ้ยกระเบน
โอ้ ย
ไม่มี cutscene แต่เป็นหนึ่งในห้าหมื่นโอ้โหหนึ่งในห้าหมื่นยังดึงยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้ยตัวยังใหญ่อะ
โอ้ว่าสุดท้ายนี่ระดับแบบสัตว์ประหลาดในท้องทะเลจะชาร์จทุกคน Ancient Ocean เนี่ย กดหนักอยู่ อ๋อนี่ไงได้ตัวนี้มาเหมือนฉลาม
โอ้ยตัวเดียวกันเลยอะ
นะ เดี๋ยวเราจะตกกันอีกประมาณสักห้านาทีละกันนะทุกคน ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ไม่มีอะไรคืบหน้าก็เดี๋ยวไปเลยละกันนะทุกคนครับ โอ้ทุกคนครับโอ้โหเจอปลาไซยักษ์อีกแล้วเมื่อกี้ โอ้ยพอแค่นี้ละกันนะ เพราะว่าปลาไซยักษ์นี่ไม่น่าจะไหวแล้วว่ะสำหรับเบ็ดกากาของฉันเนี่ย
ตอนนี้นาย up strength เท่าไหร่แล้วเออ
strength ชั้นสิบแปดแล้วตอนเนี้ย
โอ้โหน่าสงสารเหลือเกิน
ขนาดนายสิบแปดนะยังดึงไม่ได้อะ
เดี๋ยวนะวันนี้พอแค่นี้ละกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนอยากให้เล่นต่อกดไลค์คลิปนี้เยอะๆ
บ๊ายบายนะทุกค
บ๊ายบาย
น
กบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนลากบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลามกบเลียนหลามไม่ใช่กบหลามเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่หลามกบเลียนกบเลียนหลามไม่ใช่เลียนลากบแต่เป็นกบเลียนหลามกบเลียนหลาม